สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงพี่น้องเนาะ สุผู้สุคน สุหม่องและสุบ่อนเด้อพี่น้องเอ้ย สบายดียามสวยๆ นะจ้า พ้อกันกับช่องพ่อน้องมินนี่พี่น้องเอ้ย คือเก่าคือเดิม โอ้ย พิลึกว่าลมแท้นี่ พากันไปกินอยู่ไส สิบ่มาลี้กินอยู่ใต้คันหนองใช่ป่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ครับ ทีมงานชวนลงหนองอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พาทีมงานลงกินปลาอยู่หนองเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ คือเก่า โอ้ย ชมลมแท้เลย สิบ่เจียงหนาวบ่พี่น้อง บ่จังหนาวบ่ บ่อนคนกินกันอยู่คันหนองผม โอ้โธ่ ไปอยู่ฮ่มผมบ่ดีกว่าบ่ ลมไวๆ พี่น้องเอ้ย ลมลมเลย พัดลมใช่ไหมเนี่ย โอ้ย จีโน่มันก็มาพี่น้องเอ้ย ไผเผาห่านเคยละ สวัสดีค่ะ โอ้ย สัมภาระสองซาเล้งพี่น้องเอ้ย สองซาเล้งไปเลย ทีมงานเฮา <laughs> แต่สิหนาวแหละหลังเอ้ย โอ้ ลมนะ เจ้าสิจึ้งได้บ่ อยู่บ้านน่ะบ่ได้ลมนะแม่ เออ
มาฮอด
<laughs> จักมาแต่ไสบ่ลมเนาะ ยังว่าลงได้ <laughs> บ่ได้ดอก
สบายดีพี่น้อง
ไปดีไอ้ลัง
เตรียมแล้ว
เตรียมจีโน่เตรียม
เดี๋ยวซุมเฮาอยู่เทิงถาเป็นคนเฮ็ดก็ได้บ่าว
ฮะ สิเป็นคนเฮ็ดบ่
ลงก็ได้ เฮาเฮ็ดสองคน
เจ้าเฮ็ดกับไผ เจ้าเฮ็ดกับไผ
เฮ้ย เฮ็ดผู้เดียวก็ได้ เฮ็ดแล้ว
เออ
สบายดีบ่ เฮ็ดแล้วแล้วก็สิเอาเมือได้เลย
เอาสลามขึ้นก่อนเด้อโน่เด้อ เด้อ สลามขึ้นคือมื้อนั่นแล้ว
ไอ้หลังลงบ่ เออ ไอ้หลังนี่เป็นคนลง
นี่สลามขึ้นก่อน
อ้วนก็ลงน้ำ อุ้ย
สั้นมันบ่ได้ได หักซอยทางนี้นะมีค้อนนะฮามลัง นี่ๆ ซอยทางนี้
บ่เป็นกันลงนะ
ตึกทางนี้มันจะบ่ค่อยมีอะนะ
ทางนี้เด้
ทางนี้นะมันมีสลาม
ทางนี้นะ
เออ คันวิดก็วิดอีหลี คันว่าเชิงนี่นะบ่เหลือ
เอาสลามออก
เอาสลามขึ้นก่อนนะ เอ้า ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย จีโน่ก็ได้ โอ้ย หนาวๆ ก็พากันลงบ่ เอ้า จวดจวด <laughs> แหสามด่างพี่น้องเอ้ย ของเฮาเนี่ยด่างหนึ่ง มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน ลูกหลานเขาอยู่เขากินเนี่ยเด้อ เจ้าที่เจ้าทานเอ้ย ส่วนเอื้อยส่วนน้องมากินปูกินปลา เขาอยู่เขากินเนี่ยได้มื้อนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ลมเลยเหรอ เอา ให้ทีมงานวัยรุ่นลงก่อนพี่น้องเอ้ย เออ ไว้แถวนั้นแหละครับ แถวแคบๆ มันแหละ บ่ต้องเอาขึ้นไกลก็ได้ เวลาเอาลงสำบาย โอ้ย นี่ไงสอนผมสิเหี่ยเลยพุ่น <laughs> วิกสิหลุดเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ถอดวิกแล้วว่าดิ เออ เอาไปตันทางซะเอื้อยแล้วผม เอ้า รอลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย ซ้ำมื้อนั้นก็ว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่ ปูปลาหน้าน้ำก็ได้ เออ บ้านลงรถน้ำเนี่ย เบิดแล้วบ่สลามนะ ถ้าบ่เบิดก็งม น้ำยังหลายกว่าเก่าได้น้ำนะ มันฝนตกมา เอา เฮ้ย สามหนุ่มพี่น้องเอ้ย อ้วนอีกคนนึงอีก เอ้า ขาดพ่อน้องเทนเมือไทยแล้วพี่น้องเอ้ย พ่อน้องเทนเมือไทยแล้ว วาดสู่ลมสิได้จังเด้ ฝนลมแฮงเลย ยืนอยู่จิบ่อยู่ เอาดึก ไปลัง เฮ้ย เย้ ซุ่ม จัดจีโน่ ได้ได้ เอาลองเบิ่ง
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เอาไว้ ผิดบาท
ผิดบาทอีกแล้ว โอ้ย ศอก หลุดศอกก่อน เด้ออ้วนนะ จัดโลดนะ ว่าแฮบ่เป็น
ว่าแฮ
<laughs> ต่ำอยู่ไว้ลัง โอ้ย ไม่ใช่ช้อนลุยเลยพี่น้อง สลามขึ้น โอ้ย ถึงสลามเลยพวก สลามกระถืก ปลากระถืกวะนะ ป๊าดโธ่โห ปลาคอใหญ่ก็มีวะนะ โอ้ย มีทั้งสลาม มีทั้งปลาคอ
ปลาสลามใหญ่
เอาครับเนี่ย ใส่ถุงเนี่ยก่อน ระวังคอนเด้อไอ้จิโน่ทั้งน่ะ ได้ปลาข้อใหญ่อะไรล่างโอ้แน่นอนพี่น้องเอ้ย เจอปลาข้อใหญ่ละ ลงมาลงมาได้
มานี่พี่น้องอ่ะ
เอา
ลงมาอึดลงไงนี่
ไปได้จิโน่ จักน้ำวัยรุ่น วัยรุ่นได้หายเรียก ไอ้ล่างได้ปลาข้อตัวนึงเลยไอ้ล่างนะ หมานได้ไอ้ล่างนะ ไปยัง อากุย น้ำเลิกเด้อพี่น้องเอ้ย จะคือมือนั้นหรือบ่แหละ <laughs> ไม่รู้จะเหมือนวันนั้นหรือเปล่าอ้วนเลย
น่าจะบ่ได้
เออ
มันลม
วันนั้นจะเหมือนวันนี้ไหม
มันน่าจะอยู่เลิกแน่นอน
เลิกอยู่แล้วป่านะ
ใส่ซ้ายจะได้
วานลงแล้วก็ลอยไปเอาบ่ยากดอก
เปลี่ยนแล้วนะก็ให้
จัดกินเอาจัด ว่าบ่อยากลงพี่น้องเอ้ย หากได้ลงจนได้วัยรุ่นเฮาก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ยลงไปซอยเขา ยันบ่พอกินเฮาก็ขึ้นมา โอ้สองหนุ่มพากันหว่านแหม่วนนะฮะหว่านแล้วมันถึกป่า หว่านบ่ได้แล้วก็ถึกเด้ อันนี้สลามตัดไปเห็นหัวพี่น้องเอ้ยไม้ไผ่ ไม่ใหญ่กำลังสิดึง หลังไฟ <laughs> เข้ามันบ่ วัดทั่วปล่อยปล่อยปล่อย เอาลงเอาลง ตึกว่าเข้ามันใหญ่ฮะ ปลานิ่นน่ะเอาเด้อ ปล่อยลงรถ เอาแต่ปลานิ่น ปลามันใหญ่ว่าซั่นพอแล้วแหละ เชฟเมนูยังแม่ จับจูเนาะมีสมอยู่แล้วป่ะ
แดงแล้วแต่แดง
เลย อวดคนครัวทางนั้นพี่น้อย
ปลานี่ว่าปลานิน
ปลายังอะนะ โอ้โห
ปลานินบ่
บ่แม่นดอก ปลาตะเพียนเขาเบิ่งฮะ ฮันคำแม่นปลานิ่นน่ะแม่นน้ำมือมันนั่นน่ะ
ปลานินนะมาเด้อ หัวที่มันฉีดลง
ปลานิ่นบ่ลัง เออเอามาเนี่ยเอามาให้น้องเนี่ย มันล้มเนาะแม่
ได้กินเนาะพ่อใหญ่เอ้ยคนเบิ่งคัก
ได้กินอยู่ดอกได้กิน
เร็วเร็วดังคนบ่พากันเอามาโอ้ย
ปิกนิกข้างสระพี่น้องเอ้ย ล้มทวนๆมื้อนี้ สะเอื้อยผู้ตึก กำลังม่วนสะเอื้อยว่าตึกฮับปลาคอ
ไม่ยายไม่ยาย แกให้โตโน่ขี่รถขึ้นไปเอาไป
โตนะปู
แนวดังนะ
เด้ค่อยเอามาอยู่นะ อันนั้นน่ะเด้
ใช้นะไม่ยายขีดใช่นะนะ
อยากใส่รถเด้
เออย่างใส่รถนะ
แต่นี่เอ็มมาคิดก่อน
ไปเบิ่งปลาก่อนพี่น้องเอ้ย นี่กระซ้ำเด้อกระซ้ำบ่ได้มาบ่ฮัม กิน อ่ะเอาขี่กันไว้
หัวใส่นี้
จีนนี่ตอนนี้มันก็ได้อยู่เด้นี่ มันอยู่พี่น้องมันอยู่เด้ จีนปลานวลจันทร์ พอได้กินพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องเนาะไว้สำนีก่อนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณหลายเด้อพี่น้องพวกไป ขอบคุณทุกคนพี่น้องเนาะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง มากินปูกินปลาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ก่อนคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้สบายดี